โอ้ หนัก
ในถุงปุ๋ยมันสิหนัก
หนักน้ำ
มันสิหลายกว่า
นี่ดิ ผมใส่ให้บ่หยุดบ่หย่อน
มันกิน
มันอยู่ช่วงล่างๆ พุ้น นี่ดิ ตัวใหญ่เต็มเลย นี่ดิ
เอาตัวใหญ่มันมาปล่อย
ตัวใหญ่มาปล่อย
สี่ห้าตัว
ปล่อยให้มัน เดี๋ยวมันสิลงไปล้างเอง
มันสิหากินของมันดอก ส่วนมากมันอยู่ข้างใต้เนาะ
เอาปล่อยมันลงตามสไตล์มันเลย
ไปบ่นี่ เดี๋ยวไป ขันจอซ่า
ตั้งแต่ตัวมันน้อยผมก็บ่อยากปล่อยอยู่ในบุ
มันอยู่ทางใต้วะ
มันอยู่ยัง มันอยู่ลึกอีหลีเด้ ลองเทเลยดีกว่า เดี๋ยวไป
โอเค
เทเลย เทเลย ปกติเขาต้องเทในกะละมังอยู่ แต่นี่เขาสไตล์บ้านๆ เทมันจั่งซี้แหละ นี่เด้ เขากำลังเลือก อันนี้เป็น มันถือว่าหลายกว่าหมู่
กุญแจอยู่นำ
พอแล้วมั้งกระถางนี่
เออ ไปเปิดเฮียนถ่าโลด ปิดผ้ากูแช่ไว้ให้มึงอยู่เด้อ อย่าลืมไปซักพร้อม
ตัวใด
ชุดเล่นมึงทั้งหมดเลย
ไม่
นั่นน่ะ
ตัวมัน
พี่ตัวนึง
ตัวมันน้อยว่ะ เออ ตัวประมาณนี้แหละ เพราะว่า
มันก็ยังย่อยบ่ได้เก่งปานใดนี่ มันยังย่อยบ่ได้หมด
มันยังบ่ทันหลายเด้ แต่ขนาดเสี่ยงไปเบิ่งอยู่ทางพุ้นเลย เนี่ยเสี่ยงย่างไปเบิ่งเอง ผมว่ามันหลายมาก
นี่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  หยุดหยุดซื่อๆ นี่ล่ะ เออ นี่นี่
ผมเคยเจอเหตุการณ์สุดสยองเลยเทื่อหนึ่ง ขี้เข็บตัวสีแดงอยู่ใต้ถุงอันนี้
นี่นี่ตัวหนึ่ง โน
แต่เสียงส่งเป็นย่านๆ แท้
ตัวนั้นมันหลายไป กระถางนั้นมันหลายไป
นี่กระถางหลายอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยไป ปกไว้เดี๋ยวมันก็นี่เอง
นี่มันยังแผ่บ่หลายปานใดเนาะเพราะเราปล่อยบ่หลายเนาะ
ผมว่ามันแผ่เร็วเดะในถุงมันเร็วอยู่แต่แฮ่งมันสิมักเจาะลงข้างล่างแหม มันสิหนีออกทางใต้ถุงหมู่ที่มันเป็นรูพอมัน
ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมากินคือเก่าแล้ว
บ่ถึงยามมันกลับขึ้นมากินมันก็กลับมาคือเก่า
มันก็ขึ้นมากินคือเก่า
เทิงผมเทไว้พื้นดินธรรมดามันเลยมีหลายเดะเนี่ยข้างล่างช่วงล่างๆเนี่ยหลาย
มันก็ไต่ลงไปแต่มันตัวใหญ่อีหลีตัวใหญ่เนาะ
ยัง ผู้บ้านก่อนผาดเลาเลี้ยง
ตัวใหญ่กว่า
แต่เลาบ่ได้ขาย
อันนั้นแต่มันออกแพร่บ่ทันได้คัก บ่ทันได้แพร่คัก
มันยังเป็นวัยใหม่อยู่ดิ
มันปรับตัว มีโตหลายบ่ ว่าหมู่นี้บ่หลายกะ หมู่ถุงปุ๋ยเด้หมู่เอาก่อนมาก่อนรุ่นแรกเลย รถจะจับไปใส่อันนั้น
ไปเอาไม้มาใส่
มาน้ำมันนั้น เห็นเด้ เต้นตัวน้อย
เอาได้มั้ย
แต่ดินมันเปื่อยดีดีเนาะ
เราเฮ็ดช่องพอ เราใส่นี่ไปแล้วเราก็บ่ต้องย้านว่าตัวมันสิเป็นหยัง
ไปลงไป
กล้วยนี่ผมอาจจะ บ่ได้ใช้ ผมอาจสิบ่ได้เอาหมู่เก่าลงนี่ผมสิให้มันเฮ็ดเป็นกล้วยใหม่ซื่อนี่เลย ปล่อยลงตามสู่พื้นดิน ซื่อนี่มันสิได้เป็นโพน ช่วงล่างเต็มเลยเพราะว่าผมหยิบออกหลายแล้วมันเลยบ่ค่อยเห็น
นี่นั่นตัวใหญ่บักใหญ่บึ้มเลย
โต ใหญ่
ใหญ่บึ้มเลยตัวนั้น
สุดในรุ่นแล้วตัวนี้
ตัวนี้บ่แม่นหลายแล้วบุถังนี้หลายแล้วเด้ถังข้างหลังเทิงสิบ่ค่อยได้ท่านนี้ ปกติเขาสิเอาตัวมันไปร่อนออกต่างหากเด้
เขาสิร่อนเอาขี้มันออกก่อนแล้วทีนี้เขาสิเอาแต่โตเปล่าๆมันเลย ลง เราใส่จั่งซี้ก็ดีคือกันเพราะว่า มันสิได้แบบ คุ้นชินกับกลิ่น เก่ามัน บ่รู้เป็นหยังมันใส่
ที่ตัวน้อย โอ้ แถวนี้มีมดแดง มันแดงสิจัดการมันเด่น รู้สึกว่าหม่องนี้มันก็อยู่ได้อยู่ดิน ถ้ามันเปียกลงมา มันไต่บ่มีติ ไต่หมดแล้วติ
ผมว่าเอากลับคืนถุงบ้างก็ดีคือกัน
มันก็สิมีไข่มีหยังมันอยู่ให้มัน
สิมีไข่มีหยัง ไปกวนอะไรมันมา ถุงนี้มันเป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วเด้ ใหญ่กว่าในถุงกับรุ่นหมู่นี้แหละ แต่รุ่นหมู่นี้มันแพร่ไปไกลแล้ว ดี
เออ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ข้างหลัง
ตีกระถางนั้นยังบ่ได้ เอาคืนถุงเก่าติ
เออ เขาก็เอาคืน เอาดินเก่ามันคืน
เธอลองนับวันที่เบิ่งว่ามันอีกจักมื้อมันจั่งสิได้ย่อยหลายได้
คันนับผมสิขีดไว้อีก 20 มื้อข้างหน้า
เบิ่งว่ามันสิเพิ่มมาขึ้นมาเท่าใด มันสิเป็นจั่งใด หมู่เฮ็ดรุ่นใหม่
โอ้ ตามจริงเฮาบ่ต้องเร่งจำนวนมันเร็วก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เฮาสิบังคับมันกินเลยก็บ่ได้เดะ คันใส่ให้หลายโพดมันก็บ่ค่อยกิน ใส่ก็แบบคันมันเริ่มลดเฮาค่อยใส่ ลดทีละหลายแล้วเฮาค่อยใส่ คล้ายๆว่ากระตุ้นให้มันกิน หมู่นี้เป็นขี้พร้อมร่อนเลยเด้ ผมว่ามันสิบ่ละเอียด
บ่ทันได้ย่อยหมดปานใด แต่ดินมันสิดำ มันสิดีไง ยามเฮาสิปลูกต้นไม้มันสิงาม ดินแบบนี้
ปลูกได้เกือบซุอย่างผมว่า อาจจะบ่เกือบ อาจจะได้ซุอย่างเลย
ปลูกได้หมดแล้วก็มันน้ำใส่หดน้ำแล้วก็
ดินได้ทางทฤษฎีสูงมาก
โอ้ย ขี้ดินมันก็ไปต่อได้อีก โอเค
มาส่งมันขึ้นดิน
จบคลิปนี้